ระบบ โอ ที แอร์ เป็นระบบบริหารจัดการด้านการขอเปิดแอร์นอกเวลา เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการบันทึกข้อมูลขอเปิดแอร์นอกเวลา ในระบบ Overtime Air นะคะ เข้าระบบที่ ดับเบิลยู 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 สอง ดอท เอส ซี เอส เอส ดอท คอม สแลช โอเวอร์ไทม์แอร์ นะคะ หลังจากนั้น ล็อกอินเข้าระบบ เลือกข้อมูล Transaction เลือกแบบฟอร์มขอเปิดแอร์นอกเวลานะคะ การบันทึกข้อมูลให้คลิกเพิ่มแบบเพิ่มข้อมูลนะคะ เลือกบริษัทที่ขอเปิด ระบุชื่อผู้ขอเปิด หลังจากนั้นบันทึกข้อมูลจะได้เลขที่อ้างอิงเอกสารนะคะ ต่อไปเป็นการบันทึกรายการขอเปิดแอร์นอกเวลา ระบุวันที่เริ่ม วันที่สิ้นสุด เวลาเริ่ม เวลาสิ้นสุด ระบุวันขอเปิดนะคะ ระบุชั้น ระบุบริเวณ เอ เอช ยู หลังจากนั้นสร้างรายการ ระบบจะแสดงข้อมูลรายการขอเปิดแอร์นะคะ ต่อไปเป็นรายการยืนยัน การขอเปิดแอร์นอกเวลา หน้าจอยืนยันนี้ จะเป็นทางเจ้าหน้าที่ control room เป็นผู้ยืนยันการขอเปิดแอร์นะคะ ขั้นตอนการยืนยัน คลิกเลือกรายการที่ต้องการยืนยัน ระบบจะแสดงวันที่ขอเปิด เวลาเริ่ม เวลาสิ้นสุด ตรวจสอบข้อมูลถูกต้องตามที่ได้บันทึกไว้นะคะ คลิกปุ่ม Generate ข้อมูลจะโชว์ วันที่เปิด เวลาที่เปิด จำนวน เวลาคิดเงิน พื้นที่คิดเงิน อัตราค่าบริการ คิดเป็นเงิน ค่ะ อันนี้ระบบจะคำนวณ หลังจากนั้นบันทึกผลการเปิดนะคะ ค่ะ แสดงว่า แสดงว่าไอ้เครื่องหมายสีแดงอะค่ะจะหายไป ปรากฏว่าเครื่องหมายสีแดงจะหายไป ที่มีเครื่องหมายสีแดงโชว์อยู่นี้นะคะ คือยังไม่มีการยืนยันการเปิดแอร์นะคะ ลำดับต่อไปเป็นสรุปเรียกเก็บรายเดือน เลือกบริษัทที่ต้องการจะสรุปเรียกเก็บนะคะ ยกตัวอย่างของบริษัทมูบาดารานะคะ ประจำงวดเลือก พศเลือกเดือน หลังจากนั้นแสดงข้อมูล หน้าจอจะแสดงแถบ เอ เอช ยู นะคะ ก็คือเปิดแอร์รายชั่วโมง แอร์เหมาจ่ายรายเดือน เป็นแอร์ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเปิดนอกเหนือจากแอร์ปกตินะคะ อันนี้เป็นค่าน้ำเย็น หลังจากนั้นสร้าง report สร้างใบเรียกเก็บ ออกมาเป็นในรูป Excel นะคะ ค่ะ หน้าตา report จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปริ้นแนบพร้อมแนบใบ Work Order และทำใบสรุปปะหน้าส่งบัญชีเพื่อเรียกเก็บเงินลูกค้าต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือจบขั้นตอนการบันทึกขอเปิดแอร์ ยืนยันขอเปิดแอร์ สรุปเรียกเก็บค่ะ ขอบคุณค่ะ